สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
Open House on Air ของเราในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆ
ยังไงครับ
เพราะว่า Teen Style Idol ที่จะพาเราไปนะครับ ยืนอยู่นี่
ถูกต้องครับผมแล้วไอเราก็รับไม่ทันเลยตกลงจะพิเศษยังไงเนี่ยพี่มีนี่แหละพาน้องๆไปนั่นเองนะครับ จะพาไปที่สาขาเทคโนโลยีการเกษตร คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา
ครับ
วิทยาเขตจันทบุรีต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยไปเจอสถานที่จริงๆแล้วน่าเรียนมากๆครับพี่ก้าว
เป็นไงบ้าง เหรอครับ
คือบรรยากาศเรารู้สึกว่าอยู่จันทบุรี
เราเรียนใต้ท้องทะเลเลยใช่ไหมพี่
ไม่ขนาดนั้น
อ๋อไม่
มันอยู่ใกล้ทะเลบรรยากาศดีแบบมีภูเขารอบด้าน
อ๋อ โอ้โหจริงเหรอ
มีภูเขากับทะเลแล้วบรรยากาศคือน่ารักอ่ะคนแถวนั้นก็แบบเป็นกันเองไป
ครับ
ออกไปซื้อของที่ตลาดเลยมันน่ารักไปหมดอ่ะ
อืม
แล้วคณะนี้เนี่ยก็มีความรู้เยอะแยะมากมายหลากหลายสำหรับน้องๆที่มีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะครับจะได้ไปเห็นห้องที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์การตัดแต่งพันธุกรรมอะไรอย่างนี้ก็มีด้วยน่าสนใจมาก
โอ้โห ถ้าเกิดพี่มีจะพูดมาขนาดนี้รอช้าไม่ได้เลยครับน้องๆ
เออ โอเคเดี๋ยวพี่มิวาร์ปไปพาน้องๆพาไปที่นู่นเลย
โอเค
มอบูเลย
ไปกันเลยดีกว่าครับกับช่วงนี้เลย
Open House on Air
โหพี่มันดีขนาดนั้นเลยเหรอไปเลยไปเลย
ไปแล้วนะไปแล้วนะพี่ก้าวไปแล้วไปแล้วไป โอ้ยเป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Open House on Air เห็นบรรยากาศรอบตัวพี่มีเนี่ยเต็มไปด้วยสีเขียวสวยงาม แล้วก็มีลมพัดจากธรรมชาติที่พัดเย็นตลอดเวลาแบบนี้ วันนี้พี่มีพาน้องๆ มาอยู่ด้วยกันที่มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีครับ พี่มีจะพาพวกเรามาศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติ ในสาขาเทคโนโลยีการเกษตร คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ครับผม ถ้าเกิดน้องๆ อยากรู้แล้วว่าเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ไปดูบรรยากาศการเรียนกันแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่เนี่ย พี่มีจะพาน้องๆ ไปพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรกันก่อน พร้อมยังครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันเลย น้องๆ ครับ และตอนนี้พี่มีพาพวกเรามาอยู่กับอาจารย์เมธินี ซึ่งจะมาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับสาขาเทคโนโลยีการเกษตรครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อก็อยากจะถามอาจารย์เลยคำถามแรกว่าสาขาเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยถ้าน้องๆเข้ามาแล้วจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ
แล้วสาขาเทคโนโลยีการเกษตรของที่นี่เนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์นะคะก็ได้ผลิตหลักสูตรเทคโนโลยีการเกษตรนะคะเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นในเขตจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ครับ อืม ครับ
โดยที่หลักสูตรเทคโนโลยีการเกษตรของเราเนี่ยจะเน้นนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตพืชนะคะใน สมัยใหม่นะคะ
ครับ
โดยเราจะเน้นไปที่พืชที่มีความสำคัญต่อการส่งออกนั่นก็คือไม้ผลนะคะเป็นไม้ผลเพราะฉะนั้นในหลักสูตรนี้ถ้าเราเข้ามาเรียนแล้วเราก็จะได้ถึงทั้งในเชิงทฤษฎีแล้วก็ทางด้านปฏิบัตินะคะเกี่ยวกับ
อืม
ทั้งเทคโนโลยีการพัฒนาพันธุ์พืชนะคะการอารักขาพืชแล้วก็เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของเกณฑ์การรับสมัครหรือว่า เงื่อนไขของน้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยมีเกณฑ์การรับสมัครยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะหลักสูตรนี้นะคะเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะเพราะฉะนั้น เด็กๆที่จะเข้าเรียนได้ต้องมีพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเราจะรับ เด็กที่จบในสายวิทยาศาสตร์นะคะช่องทางของการรับสมัครนะคะก็จะมีการรับตรงนะคะทั้งในเขต 12 จังหวัดภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ ทั่วประเทศด้วยนอกจากนี้ยังมีโครงการพิเศษอื่นๆด้วยค่ะ
ก็น้องๆสามารถติดตามข้อมูลได้ทางเว็บไซต์เนาะของมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีนั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่มาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้เบื้องต้นกันขอบคุณมากครับโอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นบรรยากาศจริงๆการเรียนจริงๆแล้วก็สถานที่จริงๆของสาขาเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีแห่งนี้แน่นอนครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วครับน้องๆ ตอนนี้พวกเราอยู่ด้วยกันที่เรือนเกษตรเพาะรัก ซึ่งพี่มีก็ได้นัดกับพี่เหมียวนะครับ ซึ่งจะมาทำหน้าที่เป็นพี่ไกด์ที่พาเรามาเที่ยวในสาขาเทคโนโลยีการเกษตรในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปตามหาพี่เหมียวด้วยกันเลยดีกว่าครับ ตามเลย
พี่เหมียวพี่เหมียวพี่เหมียวอยู่ไหนครับพี่เหมียวครับพี่เหมียว
พี่เหมียวอยู่ไหน พี่เหมียวอยู่ไหนนะพี่เหมียว พี่เหมียว โทษนะครับพี่ๆมีใครรู้จักพี่เหมียวบ้างหรือเปล่าครับ พี่เหมียวอยู่ไหนครับ
อ๋อรู้จักครับอยู่โรงอีแวปข้างหลังเนี่ยครับ
ลงอีเว็บข้างหลังนี้ลงอะไรนะฮะ
ครับ โรงอีแวปครับ
โรงอีเว็บทำไมถึงชื่อโรงอีเว็บอะครับ
อ๋อมันเป็นโรง
มันเป็นโรงอีเว็บใช่ไหมครับ
ควบคุมอุณหภูมิครับ
<laughs> เป็นโรงควบคุมอุณหภูมิ แต่ว่าพี่ๆเขาเรียกกันว่าโรงอีเว็บเราไปตามหาพี่เหมียวในโรงอีเว็บหรือว่าโรงควบคุมอุณหภูมิพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ตามมาครับ พี่เหมียว พี่เหมียวโรงอีเว็บโทษนะครับ รู้จักพี่เหมียวไหมครับ
นี่แหละค่ะพี่เหมียวค่ะ
เนี่ยครับพี่เหมียว
ค่ะ
วันนี้พี่เหมียวนี่แหละที่จะมาทำหน้าที่เป็นไกด์ให้กับพวกเราไปเที่ยวในสาขาเทคโนโลยีการเกษตรใช่ไหมครับ ได้ไปดูสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายแน่นอน
ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ไหนดีครับพี่เหมียว
ไปที่ห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก่อนดีกว่าค่ะ
อ้าวไม่เข้าไปดูในนี้หน่อยครับ
ยังค่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาค่ะ
เดี๋ยวได้กลับมาใช่ไหมโอ้โหดูข้างในน่าสนใจมากแต่เดี๋ยวได้กลับมาแน่นอนใช่ไหมครับโอเคงั้นเราไปที่ห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกันก่อนเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวได้กลับมาค่ะ <laughs> ค่ะ
ตามมาเลยครับน้องๆ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะพี่มีนะคะคือห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะตอนนี้เพื่อนกำลังทำการฟอกฆ่าเชื้ออยู่ค่ะ
ฟอกฆ่าเชื้อมันคืออะไรครับพี่เหมียวครับ
ใช่แล้วค่ะ ฟอกฆ่าเชื้อนะคะคือการทำให้ชิ้นเนื้อเยื่อพืชนะคะที่เราได้มาทำให้สะอาดปราศจากเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ เดินไปดูกันเลยค่ะ
โอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ฟอกฆ่าเชื้อ
แล้วไอ้การฟอกฆ่าเชื้อนี่คือเราทำมันไปเพื่ออะไรอะครับพี่เหมียวครับ
เพื่อให้มันปราศจากเชื้อจุลินทรีย์นะคะเพราะที่ว่าจะได้ไปอยู่ในอาหารสังเคราะห์และจะไม่มีเชื้อจุลินทรีย์อยู่ข้างในค่ะแล้วพอเลี้ยงเสร็จนะคะ ก็จะนำไปไว้ที่ห้องนู้นค่ะ
พี่เหมียวครับแล้วขั้นตอนในการทำฟอกฆ่าเชื้อเนี่ยครับเป็นยังมียังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะคะพี่เขากำลังทำย้ายจากคอหลอกนะคะมาไว้ที่น้ำเปล่าค่ะแล้วเพื่อต่อไปนะคะจะได้ตัดชิ้นเนื้อเยื่อไปใส่ลงในอาหารสังเคราะห์ค่ะ
เอาไปใส่ในอาหารสังเคราะห์ก็คือเป็นขั้นตอนของการเพาะเลี้ยงมันแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ นี่นะคะพี่มีนี่ก็คือห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเราค่ะ
ครับผม
ห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะเพื่อให้พืชนะคะที่จะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าสภาพปกติค่ะ
มันก็คือผ่านการเตรียมเมื่อกี้มาแล้วก็เอามาเพาะ
ใช่ค่ะผ่านการเตรียมใช่ค่ะ
ใส่ในขวดโหลแบบนี้เหรอครับกลายเป็นว่าการเพาะเลี้ยงในขวดโหลมันสามารถโตได้เร็วกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สามารถปลอดสารปลอดเชื้อจากเชื้ออื่นๆที่จะเข้าไปอยู่ในขวดได้ด้วยค่ะ
ปลูกแบบปกติ แล้วมันจะเป็นยังไงฮะเราเพาะเลี้ยงจากเนื้อเยื่อชิ้นเล็กๆแล้วมันจะค่อยๆโตขึ้นอย่างสมมติผัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตาม มาดูกันเลยก็ได้ค่ะ
ลองดูก็ได้
ค่ะนี้นะคะพี่มีนี่คือห้องปฏิบัติการโรคพืชค่ะ
โรคพืชเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นห้องเก็บโรคหรือตรวจโรคอะไรอย่างนี้เหรอ
ตรวจโรคค่ะ
แล้ว พี่มีจะติดโรคจากพืชหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยไม่ติดหรอกค่ะพี่มีไม่ขนาดนั้นค่ะ
คนกับต้นไม้คนกับพืชไม่เกี่ยวกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะไม่เกี่ยวกันค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำพี่นักวิจัยค่ะโรคพืชให้รู้จักกันค่ะที่ว่าสามารถให้ความรู้ได้แตกฉานกว่าหนูอีกค่ะ
อืม อ๋อเป็นนักวิจัยโรคพืชโดยตรงเลยโอเคไปคุยกับพี่เขากันดีกว่าครับน้องๆตามเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่มูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มุกครับเป็นพี่มุกเป็นนักวิจัยโรคพืชหน้าที่ของพี่มุกคือต้องทำอะไรศึกษาโรคพืชยังไงบ้างครับพี่ครับ
คือในส่วนของที่ห้องแลบเราอะนะคะ ก็จะรับตรวจโรคด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็เราจะมีในส่วนของการวินิจฉัย โดยทั่วไปก็คือจะดูจากเชื้อรานะคะโดยเพราะว่าที่นี่เป็นภาคตะวันออกแล้วเราจะมี
ครับ
พืชสวนเป็นหลักเป็นทุเรียนที่เรารู้จักกันดีนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพริกไทยเนี่ยค่ะก็จะต้นพริกไทยนี้ก็เอามาให้ดูว่าคือจริงๆแล้วมันมีลักษณะอาการของโรคอยู่
ครับ อืม อืม อย่างอันนี้คือเป็นต้นที่เป็นโรคเหรอครับ
แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ดูปกติมาก
อ่า
แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นโรคที่เป็นโรคไวรัสนะคะเป็นไวรัสในพริกไทยซึ่งจะทำให้เกิดการแคะแกรนแต่เกษตรกรเนี่ยมองด้วยตาเปล่าจะไม่รู้ว่ามัน
อ๋อ
ต้นนี้มีโรคอยู่
อืม ครับ
นี่เรามาตรวจแล้วเราพบ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ มาคิดค้นหาวิธีการที่จะทำยังไงที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจสอบได้ด้วยตนเอง
อ่ะก็ถือว่าเราได้เห็นภาพแล้วก็ได้ข้อมูลดีๆที่พี่มุกได้อธิบายให้เราฟังไปแล้วเดี๋ยวพี่เหมียวจะพาพี่หมีกับน้องๆไปที่ไหนกันต่อครับ
ไปจุดแรกที่เราเจอกันไงคะพี่มิตรงโรงเกษตรค่ะโรงเรือนของเราเองค่ะ
อืม อ๋อตรงโรงเกษตรเลยใช่ไหมโอเคต้องขอขอบคุณพี่มุกมากนะครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันไปดูบรรยากาศในโรงเรือนเกษตรกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจรอเราอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมโอ้โหนี่เหรอครับพี่เหมียวโรง EVAP
ใช่แล้วค่ะนี่คือโรง
ใช่ไหม
EVAP ของเราค่ะ
อ๋อแล้วโรง EVAP ทำไมถึงชื่อโรง EVAP แล้วนะครับยังงงอยู่เลย
ก็ EVAP นะคะโรง EVAP คือห้องโรงควบคุมอุณหภูมิค่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้ที่อุณหภูมิข้างในเหมือนกับข้างนอกพอเวลาข้างนอกร้อนข้างในก็ยังจะเย็นอยู่
อ๋อ นี่เข้ามาเราก็จะรู้สึกได้ถึงความเย็นเลย
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อยังกับเปิดแอร์
ค่ะนี่นะคะก็คือเป็นการปลูกพืชไฮโดรค่ะโดยที่ไม่ใช้ดินไงคะคือใช้น้ำในการเลี้ยงค่ะ
อ๋อ เราพาน้องๆเดินดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ปลูกพืชไฮโดรอ๋อเคยได้ยินมานานแล้วแต่พี่มีก็ยังไม่เคยเห็นของจริงเลยนี่คือของจริงใช้น้ำอย่างเดียวไม่มีการใช้ดินใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะก็คือเราจะใช้เป็นสารละลายในเป็นธาตุอาหารค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็มากับน้ำมาพร้อมกับน้ำเป็นระบบหมุนเวียนนี่ก็คือผักสลัดของเราที่เราปลูกกันมา
อ๋อมีอาหารที่ละลายมากับน้ำแล้ว
ใช่แล้วค่ะค่ะ
อันนี้เป็นผักอะไรนะครับ
ผักสลัดค่ะที่นี่ที่เราปลูกกันเองได้ค่ะพี่มิ้นหยิบขึ้นมาเลยค่ะ
หยิบขึ้นมาดูได้หรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อโอ้โห
เห็นไหมคะจะมีราก
อ๋อนี่เป
นี่นะคะ
็นส่วนของ เราต้องห่อมันไว้อย่างนี้ด้วยครับห่อรากไว้
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกมันมาโดยเป็นเมล็ดกับฟองน้ำค่ะ
กลิ่นแบบว่าสดมากๆน่ากินมากๆครับน้องๆแล้วอันนี้ปลูกเพื่อแบบ ใช้ในการเรียนการวิจัยอย่างเดียวหรือว่าเราได้กินด้วยได้ไหม
ได้กินด้วยค่ะพอมันโตก็มาเก็บมาเอาไปกินได้ค่ะ
ได้กินด้วยเหรอ อ๋อแล้วนอกจากผักสลัดแล้วเรามีผักประเภทอื่นหรือว่าพืชชนิดอื่นที่ปลูกใน
ลงอีแว็บใช่ไหมคะก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ
โรงอีแวบนี่อีกหรือเปล่าครับ มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอโอเคน้องๆไปดูสตรอเบอรี่กันดีกว่าครับตามมาครับตามมา
ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมครับสตรอเบอรี่
ใช่แล้วค่ะพี่หมี
โอ้โหนึกว่าจะเห็นได้เฉพาะในภาคเหนือที่จันทบุรีก็สามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้เหมือนกันถ้าเกิดมีเรือนแบบนี้
ปลูกได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อมีลูกด้วยใช่ไหมเมื่อกี้แอบเห็น
มีค่ะพี่หมี
นะฮะ
ตรงนี้เลยค่ะกำลังแดงเลยค่ะ
โอ้โหกำลังแดงแต่ว่าลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อน่ารักมากๆแหมนึกว่าจะเห็นแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกของเราก็มีอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลโอเคครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในส่วนของงานวิจัยแล้วก็ได้มาเห็นโรงเรือนที่ใช้ปลูกพืชแบบไฮโดรลิกจริงๆด้วยก่อนจะจากกันไปครับอยากให้พี่เหมียวเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆที่เริ่มสนใจในสาขาเทคโนโลยีการเกษตรหน่อยครับ
ค่ะสาขาเทคโนโลยีการเกษตรนะคะมีเรียนหลายหลายด้านค่ะมีทั้งการวิจัยพืชการวิจัยโรคพืชการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและยังมีการทำไฮโดรโปนิกอีกนะคะก็สนใจก็มาเรียนกันได้นะคะ
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้พี่มีพูดผิดใช่ไหมไฮโดรโปนิกใช่ไหม
ไฮโดรโปนิกส์ค่ะ
<laughs> การปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกส์โอ้โหผักแบบว่าน่ากินมากๆเลยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เหมียวมากนะครับที่พาพวกเรามาทำหน้าที่เป็นไกด์แล้วก็ได้ไปดูอะไรหลายอย่างเลยขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องๆนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณ
Open House on Air ครั้งต่อไปเราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยใดคณะไหนอย่าลืมติดตามให้ได้ Open House on Air ครับบ๊ายบาย
ห้องเรียนออนแอร์วันนี้ได้เวลาติวติดจอรอติดจริงกับวิชาชีววิทยา อาจารย์อุ้ยยืนยิ้มหวานประจำการอยู่ในห้องเรียนออนแอร์แล้วครับ ให้พักสักครู่แล้วกลับมาลุยไปด้วยกัน